ยายอีกตอนสาวสาว ตาพวกมันสนใจ ฉันจะเล่าตอนย้อนไปอายุแต่ได้ไว้ทางพอดี ที่ว่าการจะ เรียกลายไปไปดูของดี เรายังรัก ยังรักโซ่ที่ก็มา ชีวิตยังแหลมนา แต่พวกอาเสียไม่ยอมนำ จะบอกว่า จำจะสู้ทำเก็บมา ให้มันไหว วายกระยาสายบอก สายว่าพี่ โอ้ ยังละแกเรา คนยากสีทางเขาใจ มันเดียวแรง รักไม่รู้คนนักพักที่เอาใจ เรา หาดู หาดักแกจะจะสะใจหาจะดูต่อไป ได้ยินเสียงดัง อยากเลย อากาศเป็นอยาก ได้ยินเสียงดัง อยาก อากาศเป็นอยาก อยากให้อ่านแต่ที่ก็ แอว ลันลัน แอวลันลันลัน แอวมันลัน เสียงดัง ลัน ลัน แอวลันลันลัน เป็นแอวมันลัน เสียงดัง ไม่ทางออกมีบักรักว่าเป็นเขา อาการจากเรา เพื่อมันเอา ตามเสียง เสียงเพลงจังหวะโดนใจ ฟังเอาไป แอวลัน
อ่า
สุดยอดมาก
สุดยอดลั่นปัดจริงๆค่ะ
ลั่นปัดครับ
สุดยอดจริงๆเลย
ชอบไหมครับ ถ้าชอบขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้ง สังเกตคนหน้าไหมคนหน้าจะเหวี่ยงขาเนี่ย <laughs> ไม่กล้าอยู่ใกล้เลยนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวลำอ่าลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะคะขึ้นมอบรางวัลให้กับน้องๆนะคะ
ครับท่านกฤษชัยผู้ชนนะครับนายอำเภอทุ่งว่าของเรา ครับ
ยิ้มสวยๆเลยจ้ายิ้มสวยๆหน้าเวทีเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ดูไม่ชัดไงเต้นอยู่นะคะ
ใช่ครับ
อ่าระหว่างนี้นะคะก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะอ่าน้องๆนะคะเด็กหายนะคะตอนนี้หนู เด็กหญิงนาดากับเด็กชายอาลันสุดตานนท์นะคะถ้าได้ยินเสียงนี้นะคะให้น้องมาที่ข้างเวทีนะคะมาเจอผู้ปกครองนะคะเด็กหญิงนาดากับเด็กชายอาลันสุดตานนท์นะคะ
ให้ใคร เอ่อให้คนที่เวียงเวียงขาครับ ใครเวียงขา
อายิ้มสวยๆค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวท่านนายอำเภออีกสองรางวัล
ช่วยจับรางวัลสักสองชิ้นนะคะ
ครับเลย
เป็นรางวัลนะคะที่ได้มาจากการสนับสนุนจากอู่ธนทรนะคะเป็นผ้านวม หรือว่าเป็นคอปเปอร์
รางวัลผ้านวมนะครับได้แก่หมายเลข ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เด็กหญิงนัทนรัน อ่านนามสกุลไม่ออก ขะมีมะ ครับมีมะครับศูนย์หนึ่งสามสี่เด็กหญิงนัทณรัน ขะมีมะนะครับถ้าอ่านผิดขอไปด้วย
มีไหมคะน้อง
นัทนรันครับศูนย์หนึ่งสามสี่มีไหมครับ
รางวัลอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นพัดลมค่ะ
อยู่ไหมครับศูนย์หนึ่งสามสี่
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวรางวัลนี้รอก่อนนะคะเผื่อน้องไม่ได้ยินนะคะรางวัลที่สองนะคะรางวัลที่สองเป็นพัดลมนะคะตัวใหญ่มากเลยค่ะ ได้แก่ หนึ่งสี่สองศูนย์เฟาซีบุญยิ่งค่ะ หนึ่งสี่สองศูนย์นะคะเฟาซีบุญยิ่งนะคะ
อยู่ไหมครับเด็กชาย
มีไหมคะมีไหมคะ
เด็กชายเป้าซี
ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีเราจะแปะไว้ก่อนนะคะ
แปะไว้ก่อนก็ได้ครับ
แปะไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวน้องมารับด้วยติดต่อด้วยนะคะถ้าไม่มีเนี่ยถ้าไม่ได้รับเดี๋ยวเราจะมาจับกันใหม่รอบค่ำนะคะโอเคขอบคุณนะคะท่านนายอำเภอขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับ